สวัสดีครับ อยู่กับร้านDJI by ช่างชนสาขาบรรพตพิสัยนะครับ เราเปลี่ยน background กันบ้างนะ เรามาอยู่ที่สนามทดลองบินนะครับ ของร้านเราเองนะฮะเวลาเราซ่อมเสร็จเราก็ต้องทดลองให้ลูกค้าแบบนี้นะครับ โอเคฮะเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาให้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับการดูแลรักษาลูกปืนมอเตอร์นะครับ เกี่ยวกับการดูแลรักษาลูกปืนมอเตอร์ใบพัดนะครับ ของรุ่น T20 Pro นะครับ T40 T50 นะครับ ว่าเราจะต้องดูแลรักษายังไงนะครับ เบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ลองตรวจสอบตัวเองนะครับ ว่าได้ทำสิ่งเหล่านี้บ้างหรือเปล่านะครับสำหรับการดูแลลูกปืนมอเตอร์ใบพัดนะครับของรุ่น T20 Pro T40 T50 นะครับ หัวข้อแรกนะครับก็คือการดูแลรักษาความสะอาดนะครับของมอเตอร์นะครับ เป็นประจำอย่างสม่ำเสมอนะครับ ยิ่งเราบินบ่อยนะครับ เราก็ต้องดูแลให้มากขึ้นหมั่นดูแลให้ดีขึ้นนะครับ วิธีการเช็ดทำความสะอาดนะครับ ให้ใช้ผ้าแห้งที่สะอาดนะครับ เช็ดทำความสะอาดมอเตอร์นะครับ ผมอย่างสม่ำเสมอนะครับ เช็ดทำความสะอาดแบบนี้นะครับ หัวข้อที่2นะครับคือเราต้องหลีกเลี่ยงความชื้นนะครับ เวลาเราจะบินนะครับ เวลาฝนตกอะไรงี้นะครับ ให้งดบินไปก่อนนะครับ เราต้องหลีกเลี่ยงความชื้นนะครับ ซึ่งอาจจะทำให้ลูกปืนนะครับ เกิดสนิมได้นะครับ และจะส่งผลเสียตามมาทำให้มอเตอร์ของเราเนี่ยเสียได้นะครับ ลูกปืนอาจจะล็อกได้นะครับทำให้โดนตกนะครับ หัวข้อที่3นะครับ เราควรใส่สารหล่อลื่นให้เจ้าตัวลูกปืนมอเตอร์ของเราบ้างนะครับ ไม่ใช่ KY นะครับ เช่นยกตัวอย่างเป็นจาระบีเหลวนะครับ ทางมอเตอร์นะครับจะมีช่องรูอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเราก็ให้ฉีดจาระบีเหลวนะครับ เข้าไปตรงรูสีดำนะครับ ก็คือเลื่อนมอเตอร์ดูให้เห็นรูสีดำนะครับ แล้วก็ฉีดเข้าไปนะครับ ฉีดให้มอเตอร์ของเรามีการหล่อลื่นบ้างนะครับ แต่ก็อย่าบ่อยจนเกินไปนะครับ เขาต้องการแค่นิดหน่อยนะครับ ยิ่งเราฉีดเข้าไปเยอะๆนะครับ มันจะทำให้พวกขี้ฝุ่นเนี่ยเกาะติดได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วมันก็จะส่งผลเสียต่อมอเตอร์ได้นะครับ เราฉีดแค่พอประมาณนะครับ นิดๆหน่อยๆเนาะนานๆทีก็ฉีดบ้างนะครับ หัวข้อที่4นะครับ เราควรเช็คนะครับ อาการผิดปกติหรือว่าเสียงที่มันผิดปกตินะครับของมอเตอร์นะครับ ก็คือเราลองหมุนดูนะครับ มีเสียงที่ผิดปกติหรือเปล่านะครับ มอเตอร์มีการคลอนหรือเปล่านะครับ เราลองจับโยกโยกดูนะครับ หรือจับใบพัดโยกดูแบบนี้นะครับ มีเสียงหรือว่ารู้สึกว่ามันคลอนหรือเปล่านะครับ นี่คือการเช็คเบื้องต้นนะครับ เราก็หมั่นเช็คลูกยางนะครับ หมั่นดูแลใบพัดของเราให้ดีนะครับ ว่าไม่บิดเบี้ยวผิดรูปนะครับ หรือเวลาที่เราบินนะครับ มอเตอร์นะครับ มีเสียงนะครับ หรือว่ามีอาการสั่นนะครับ โดรนมีอาการสั่นอะไรประมาณนี้นะครับ หรือเราบินไปนะครับ แล้วมันมีความร้อนนะครับ ร้อนกว่าลูกอื่นนะครับ เราใช้งานแค่ระยะสั้นๆ แล้วมอเตอร์มีอาการร้อนนะครับ ก็ต้องไปติดต่อศูนย์บริการใกล้บ้านท่านนะครับ เพื่อให้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยได้ดูมอเตอร์ของเรานะครับ แล้วต้องหมั่นดูแลรักษานะครับ เพราะเขาเป็นหัวใจหลักของโดรนเลยนะครับ หัวข้อสุดท้ายนะครับ หัวข้อที่5นะครับ หัวข้อสุดท้ายของเรานะครับ ค่อนข้างที่จะสำคัญเลยนะครับ ให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบินนะครับที่ไม่ดีนะครับ อย่างเช่นนะครับ เราเป็น T20 Pro นะครับ เราใส่ถัง T40 อย่างนี้นะครับ เป็นสายแบกนะครับ อันนี้นะครับไม่สมควรเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ เพราะว่านะครับการแบกน้ำหนักที่เยอะเกินนะครับ จะไปสร้างภาระให้มอเตอร์นะครับทำให้มอเตอร์เนี่ยมีความร้อนนะครับ และอาจทำให้ลูกปืนแตกหรือทำให้โดรนตกได้เลยนะครับถ้าเราแบกน้ำหนักเยอะเกินไปนะครับ ถ้าคุณลูกค้านะครับมีข้อสงสัยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องโดรนนะครับ หรือเรื่องมอเตอร์นะครับ ก็สามารถนะครับสแกน QR code บ้านเขียวนะครับ เพื่อเข้ามาสอบถามได้นะครับ ทางร้านเรานะครับ ยินดีให้บริการและให้คำปรึกษานะครับ สามารถสแกน QR code มาปรึกษากันได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีการดูแลรักษานะครับ ลูกปืนมอเตอร์ใบพัดนะครับ ของรุ่น T20 Pro นะครับ T40 T50 การดูแลรักษาเบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับ หมั่นดูแลรักษาโดรนกันนะครับ